ระดับน้องหนาวโคพาเมอร์เนี่ย ต้องราคาสถิติเท่านั้นนะครับ โอ้โหฉะนั้นของเชลซีครับปักค่าตัวพาลเมอร์ครับต้องสถิติโลกเท่านั้นถ้าหากว่าจะมีการย้ายทีมแบบ ครั้งหนึ่งในการย้ายตัวโคพาลเมอร์เพราะว่าพาลเมอร์เนี่ยเป็นตัวหลักเป็นตัวสำคัญนะฮะสำหรับน้องหนาวตอนนี้ ยิ่งเพิ่งประกาศทะเบียนเขาเรียกว่าอะไรประกาศสัญลักษณ์ทะเบียนการค้าของตัวเองเรียบร้อยนะครับ มีรายงานข่าวว่าค่าตัวในการย้ายทีมที่จะทำลายสถิติของโลกเท่านั้นที่จะทำให้โคพาลเมอร์ครับย้ายออกจากเชลซีได้ท่ามกลางข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นักเตะทีมชาติอังกฤษอย่างพาลเมอร์ครับประสบปัญหาอาการบาดเจ็บมาตลอดฤดูกาลแต่เขาก็พิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าเป็นตัวหลักของสโมสรเชลซีในสองฤดูกาลแรกที่อยู่กับสิงห์บลูเชลซีคว้าตัวโคพาลเมอร์ไปจากแมนซิตี้ด้วยค่าตัวประมาณสี่สิบล้านปอนด์ และจะเรียกค่าตัวมหาศาลอย่างแน่นอนหากต้องปล่อยจอมทัพรายนี้ออกไปนะครับ แมนยูนะครับตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการคว้าตัวนักเตะวัยยี่สิบสามปีอย่างโคพาลเมอร์น้องหนาวครับแต่รายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์บอกว่าเชลซีต้องการค่าตัวมหาศาลในระดับสถิติโลกนะครับวงเล็บว่าสถิติโลกเท่านั้นถึงจะยอมปล่อยตัวโคพาลเมอร์ออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์รายงานจากสื่อเจ้าเดียวกันก็ยังระบุเสริมว่าปัจจุบันครับพาลเมอร์ยังไม่มีแผนที่จะย้ายออกจากเชลซีในเวลานี้ และยินดีที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ออกไปอีกนะครับ ถ้าจะย้ายออกเนี่ยต้องเป็นค่าตัวสถิติสโมสรเท่านั้น สำหรับทางด้านของโคพาลเมอร์นะครับเชลซีปักค่าตัวพาลเมอร์ต้องสถิติโลกเท่านั้นถึงจะมีการเคลื่อนตัวมีการเคลื่อนย้ายคนนี้ออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ รอดูได้เลยครับว่าน้องหนาวสถานการณ์จะยาวๆกับเชลซีมากน้อยขนาดไหนยิ่งมีข่าวว่าอาจจะกลับไปที่เมืองแมนเชสเตอร์ก็เป็นไปได้นะฮะอ่ะรอติดตามนะฮะรอติดตาม โอ้โห สุดท้ายได้ประตูนะครับตรงแรกมาแล้วครับพรีเมียร์ลีกให้เครดิตประตูโนนี่มาดูเอเก้ครับตอนแรกให้เป็น own goal แต่ตรงนี้ให้เป็นประตูของมาดูเอเก้นะครับที่เปิดเตะมุมเข้าไปนะครับ ข้อเรียกร้องของโนนี่มาดูเอเก้ได้รับการตอบรับแล้วครับหลังจากคณะกรรมการพิจารณาประตูของพรีเมียร์ลีกตอบรับคำขออนุมัติให้เครดิตประตูของมาดูเอเก้ในเกมที่อาร์เซนอลเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ด สี่ศูนย์ อดีตปีกเชลซีอย่างมาดูเอเก้ครับถูกส่งลงแบบสนามลงลงแบบฉุกเฉินนะลงสนามแบบฉุกเฉินเมื่อวันเสาร์หลังบูคาโยซาก้าได้รับบาดเจ็บระหว่างการวอร์มอัพก่อนการแข่งนะครับมาดูเอเก้ครับตอบรับคำเรียกร้องของมิเกล อาร์เตต้าได้อย่างดีโดยมีบทบาทสำคัญในครึ่งแรกครับช่วยให้อาร์เซนอลขึ้นนำ สองศูนย์ ซึ่งช่วยให้พวกเขาเนี่ยคว้าชัยชนะที่จำเป็นอย่างมากหลังจากเก็บได้เพียงสองคะแนนจากเก้าคะแนนก่อนหน้านี้หลังจากยี่สิบเจ็ดนาทีแรกที่สูสีกันมาดูเอเก้เปิดบอลให้กับมาตินซูเบมดี้มงทำประตูจากระยะเจ็ดหลาช่วยให้ทีมขึ้นนำแล้วมันนำห่าง สองศูนย์ ในอีกเก้านาทีต่อมาครับเมื่อมาดูเอเก้เปิดลูกแต่มุมโค้งเข้าเสาใกล้ แล้วบอลก็เข้าประตูตรงตาข่ายหลังจากคานดาโลครับออกมาตัดบอลพลาดนะครับในตอนแรกประตูดังกล่าวถูกบันทึกเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของผู้รักษาประตูลีชนะครับซึ่งทำให้มาดูเอเก้ผิดหวังอย่างมากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่เขายังรอที่จะทำประตูแรกในลีกสูงสุดให้กับต้นสังกัดใหม่อย่างอาร์เซนอลก่อนจะออกมาเรียกร้องให้พรีเมียร์ลีกเนี่ยพิจารณาเครดิตประตูนี้ใหม่อีกครั้ง อย่างไรก็ตามนะทางด้านโนนี่มาดูเอเก้ครับซึ่งทำประตูไปแล้วสามประตูในแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ได้รับข่าวดีเมื่อบ่ายวันอาทิตย์ครับพรีเมียร์ลีกออกแถลงการชี้แจงแถลงการระบุว่า คณะกรรมการตรวจสอบประตูได้ตัดสินว่าประตูของอาร์เซนอลในนาทีที่สามสิบแปดเป็นประตูของโนนี่มาดูเอเก้นะครับโอ้โหดีใจเลยครับสุดท้ายพรีเมียร์ลีกมอบประตูนี้ให้กับมาดูเอเก้แล้วนะครับก็กลับเรียบร้อย โอ้โหอะเดโมล่าลุกแมนนะครับโอ้โหตราหมีประกาศคว้าตัวลุกแมนค่าตัวรวมสี่สิบล้านยูโรนะครับ แอตเลติโกมาดริดครับยักษ์ใหญ่แห่งสเปนนะครับประกาศยืนยันคว้าตัวอะเดโมล่าลุกแมนเดินทางมาถึงกรุงมาดริดเป็นที่เรียบร้อยและเตรียมเป็นนักเตะใหม่ของตราหมีแอตมาดริดอย่างเป็นทางการโดยเหลือเพียงขั้นตอนการตรวจร่างกายแล้วก็ลงนามในสัญญาเท่านั้นแต่รายงานเมื่อคืนครับบอกว่าอตาลันตาจะได้รับค่าตัวการันตีที่สามสิบห้าล้านยูโรพร้อมโบนัสเพิ่มเติมสูงสุดอีกห้าล้านยูโรโดยคาดว่าดาวเตะทีมชาติไนจีเรียอย่างลุกแมนครับจะเซ็นสัญญายาวสี่ปีครึ่งพร้อมรับค่าเหนื่อยประมาณเจ็ดล้านยูโรต่อฤดูกาลแถลงการจากสโมสรแอตเลติโกมาดริดเมื่อวันอาทิตย์ก็บอกว่า แอตเลติโกมาดริดและอตาลันตาได้บรรลุข้อตกลงในการย้ายทีมของอัดเดโมลาลูกแมนนักเตะทีมชาติไนจีเรียวัยยี่สิบแปดปีขณะนี้ตัวนักเตะได้เดินทางมาถึงเมืองมาดริดแล้วโดยข้อตกลงดังกล่าวอยู่ในขั้นตอนรอการตรวจร่างกายที่เกี่ยวข้องแล้วก็การเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการลุกแมนตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายออกจากอตาลันตามาตลอดช่วงสิบแปดเดือนที่ผ่านมาหลังจากระเบิดฟอร์มทำแฮตทริกในรอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกปีสองพันยี่สิบสี่โดยก่อนหน้านี้เขาเกือบจะได้ย้ายไปเปแอสเชในช่วงปลายปีนั้นรวมถึงมีข่าวพัวพันกับเฟเนเบเช่เมื่อไม่นานมานี้ด้วย การย้ายทีมครั้งนี้มีมูลค่ารวมสูงถึงสี่สิบล้านยูโรซึ่งจะทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่อตาลันตาเนี่ยขายออกได้ราคาสูงสุดเป็นอันดับห้าของสโมสรต่อจากราสมุสฮอยลุน อ่าจากด้านของเรเตกีนะเชิญคอปไมเนอร์แล้วก็คริสเตียนโรเมโรนะครับ ไปดูสถานการณ์ของบรูโน่กันหน่อยนะครับโอ้โหบรูโน่ครับจัดสถิติแอสซิสต์ต่อซีซั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นบรูโน่ เฟร์นันเดสครับกัปตันทีมแมนยูทำสถิติแอสซิสต์สูงสุดในการเล่นพรีเมียร์ลีกต่อซีซั่นของตนเองเป็นที่เรียบร้อยหลังเกมเปิดบ้านชนะฟูแล่มเมื่อคืนนี้ สามสอง นะครับ สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสอย่างบรูโน่จัดการสองแอสซิสต์นะฮะให้กับแมนยูเบียดชนะเจ้าสัวน้อยฟูแล่มสุดมัน สามสอง เริ่มจากการเปิดฟรีคิกให้กับคาเซมิโร่โหม่งประตูแรกของเกมแล้วก็ไหลบอลให้กับเบนจามินเชสโกยิงประตูช่วยประตูชัยในช่วงทดเจ็บ จากผลงานในเกมนี้ทำให้บรูโน่ เฟร์นันเดสทำแอสซิสต์ไปแล้วสิบสองครั้งในฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นสถิติสูงสุดในการเล่นลีกสูงสุดของแดนผู้ดีโดยเขาทำแอสซิสต์มาสี่นัดติดต่อกันแล้วนะครับนอกจากนี้ไมเคิลคาริกยังคว้าชัยชนะสามเกมติดต่อกันซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดเท่ากับที่รูเบน อโมริมทำได้เมื่อครั้งชนะซันเดอร์แลนด์ลิเวอร์พูลแล้วก็ไบรตันโดยใช้เวลาน้อยกว่าถึงสี่สิบสี่เกมด้วยนะครับ เกมถัดไปทีมจะเปิดบ้านรับมือการมาเยือนของสเปอร์ในวันเสาร์ซึ่งไมเคิลคาริกมีสถิติชนะติดต่อกันแซงผลงานของอโมริมด้วยนะครับ โอ้ก็คือมาแป๊บเดียวอะสถิติดีกว่าอโมริมอะหลายหลายสถิติอยู่นะครับ ล่าสุดก็จัดแอสซิสต์นะทางด้านของบรูโน่นะครับจัดแอสซิสต์สถิติแอสซิสต์ต่อซีซั่นของตัวเองเป็นที่เรียบร้อย ผลงานดีมากๆนะครับโอ้โหตอนนี้ความมั่นอกมั่นใจของแมนยูก็ถือว่าสุดเปี้ยงอ่ะ โอ้ตอนนี้ทำอะไรดีไปหมดนะสำหรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ